สำหรับน้องแมวเคสนี้นะครับตรวจพบเชื้อว่าเป็นลูคีเมียนะครับตรวจพบว่าปอดมีฝ้า ปอดมีเสียงดังนะครับหมอสันนิษฐานว่าน้องแมวเนี่ยอาจจะติดเชื้อในปอดนะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าสำหรับเคสนี้ไม่น่าจะใช่แบบที่มีน้ำผิดปกตินะครับเกิดขึ้นภายใน ร่างกายนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณคุณปาริดาด้วยนะครับที่ แบ่งปัน รายละเอียดของคลิปนี้มาให้นะครับทั้งคลิปก่อนกินมะโฮนะครับอาจจะมีนิดหน่อยนะครับแต่คลิปหลังทานมะโฮเนี่ย ตลอดระยะเวลา6 เดือนเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยๆใจเย็นๆไปดู รายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายในบางส่วนไปด้วยนะครับเคสนี้เริ่มต้นวันที่ 11 ตุลาคม 2564 นะครับเมื่อปีที่แล้วเนาะ น้องแมวเป็นลูคีเมียค่ะมีอาการปอดมีฝ้าวันนี้คุณหมอฉีดยาฆ่าเชื้อให้เช็คดูทุกอย่างแล้วผลเลือดเป็นลูคีเมีย ค่าตับไตได้อยู่ค่ะปอดมีเสียงดังเชื้อลูคีเมียอาจไปทำลายปอดให้เป็นฝ้า สำหรับเพื่อนๆบางคนที่เคยเห็นเคสนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็คิดว่าอาจจะคล้ายในกรณีของเคสตัวเองนะครับที่ มีน้ำเกิดขึ้นผิดปกตินะครับภายในร่างกายด้วยผมจะบอกว่าเคสนี้ไม่ใช่นะครับแล้วก็ การที่มีน้ำเกิดขึ้นเนี่ยผิดปกติภายในร่างกายเนี่ยมันถือว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับอย่างไรก็ตามเพื่อนๆก็ต้องแจ้ง โรคอาการน้ำหนักเข้ามาก่อนนะครับเพื่อที่ให้ผมเนี่ยแนะนำแนวทางในการรักษา คร่าวๆให้ก่อนนะครับรวมถึงควรที่จะปรึกษา ตลอดระยะเวลาในการรักษานะครับเพื่อ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการรอดของน้องแมวเนาะอาจจะติดปัญหาหรือว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ ควรที่จะแจ้งด้วยนะครับเพราะว่า ทุกอย่างมันมีปัจจัยส่งผลทำให้น้องแมวเนี่ย รอดได้สูงขึ้นหรือว่ายิ่งทรุดแย่ลงได้อีก 10 กุมภาพันธ์อีกประมาณ 3 เดือนนะครับตอนนี้น้องอ้วนแข็งแรงอย่างที่เห็นค่ะสุดยอดมากๆครับ มีคลิปด้วยมีคลิปมาให้ดูนะครับ32 วิ พอจะมีรูปหรือคลิปก่อนรู้จักมะโฮไหมครับมีค่ะรบกวนหน่อยนะครับ ไม่ได้มะโฮคงไม่รอดแน่ค่ะเพราะอาการเพิ่นออกแล้วพอทานมะโฮไปมีอาการอาเจียนถ่ายเหลว1 เดือนสำหรับเคสนี้ก็มีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามาเหมือนกันนะครับอาจจะเนื่องด้วยจาก การกินมะโฮช้าไปหรือว่า โรคที่น้องเป็นอยู่แล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามการกินมะโฮสำหรับโรคนี้เนี่ย จำเป็นต้องกินต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ12 กุมภานะครับอีก2วันต่อมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับเด็กลิวคีเมียทานมะโฮ2 เดือนตัวดำนี่ขนเงาสวยมากค่ะคนทักตลอดคลิป1นาที6วินาทีนะครับ16 กุมภาพันธ์อัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลงวิดีโอพูดไปด้วยครับอาจจะแบ่งทำได้เลยค่ะช่วยๆน้องแมวที่ยังไม่รู้อาจจะหายป่วยได้ สำหรับโรคนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับกับการหายป่วย ในช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับ8 พฤษภาคมนะครับ2565ความแข็งแรงวิ่งชนประตูมุ้งลวดล้มกระเด็นออกมาเลยค่ะมีนาคานินทานตลอดเลยค่ะมีนาคานินก็น้องแมว2ตัวนะครับที่ป่วยภูมิคุ้มกันมะโฮดีมากเลยค่ะถ้าใครลองทานจะดีมากแต่บางคนอาจยังไม่เชื่อถ้าไม่เจอกับตัวเองทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับควรปรึกษาตัวแทนที่มีประสบการณ์หรือว่าปรึกษาผมก็ได้นะครับเพื่อที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์การรอดมันสูงมากขึ้นกว่านี้นะครับหรือว่าไม่แย่ลงสำหรับโรคลูคีเมียนี้นะครับจำเป็นจะต้องทานตลอดชีวิตหรือว่าจนหมดอายุขัยของน้องนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันแสดงอาการกลับมาอีกได้นะครับถ้าภูมิคุ้มกันน้องตกหรือว่าอ่อนแอลงนะครับจะส่งผลให้เกิดการติดเชื้อเพิ่มเติมได้อีกนะครับหรือว่า อาจจะติดโรคแทรกซ้อนเพิ่มมาอีกก็ได้นะครับทำให้อาจจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้อีกมากกว่านี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับผมสวัสดีครับ